อันนี้บ่แม่นใบไม้ อันนี้บ่แม่นใบไม้ อันนี้แมงจีนูน อันนี้บ่แม่นใบไม้ อันนี้แมงจีนูน แมงจีนูนพี่น้อง แมงจีนูนบ่แม่นใบไม้
โค้ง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 พูดอ่ะโอ้ยบ้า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 
บ่แม่นใบไม้พี่น้องบ่แม่นใบไม้ไป กอบเอากอบเอากอบเอากอบให้ทันกอบให้ทัน อูทูอูทูอูทู
ที่เห็นพวกเฮากำลังพากันฟ้าวเอามือกอบเอากอบเอาอยู่นี่ก็คือแมงจีนูนหรือแมงอีนูนหรือแมงนูนแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเพิ่นเอิ้นบ่คือกันครับแต่ทางบ้านผมเอิ้นแมงจีนูนที่เห็นไทบ้านเอาผาแหล่มาปูแล้วก็ใส่ไฟส่องสั่นต้นบักขามให้แมงจีนูนบินวื้อวื้อป่านเผิ่งแตกหังมารวมกันอยู่นำแสงไฟแบบนี้คือภูมิปัญญาการหากินแมงจีนูนที่ง่ายและเฮ็ดกันมาโดนแล้วเอิ้นว่าการสั่นแมงจีนูนครับพี่น้อง
โอ้ทู โอ้ทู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 ป้า พี่น้องคุณน่ะลงมาแล้วคุณน่ะ โอ้บ่แม่นใบไม้เด้พี่น้องแมงจีนูนคุณน่ะเต็มเลยพี่น้องเต็มเลย ป้าดพี่น้องเบิ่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 งคุณน่ะ
แม่แม่กระถังมา
เอาขวดแม่ขวดแม่ขวดแม่ขวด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 
ผมมีขวดได้ไหม ขวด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 
อุ้ยคุณน่ะ
แม่ถังมา
เอาขวดเอาขวดเอาแม่เอาถังมาถังมาพี่น้องถังมาโว้ขวดให้ทันหมดไป เอาขวดเอาขวดเอาขวดเอาแม่ขวดเอาโอ้โถโอ้โถโอ้โถ เอาให้ทันเอาให้ทันเอาจากกระคุนึงมึงด้วยมือเนี่ยเอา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 
พื้นที่แถบอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยไทบ้านพากันปลูกต้นบักขามหลายช่วงมันแตกใบอ่อนถ้าเอาไปใส่ต้มไก่กำลังพอดีพอดีครับกลายเป็นแนวกินสั้นเลิศของฝูงแมงจีนูนนับล้านล้านโตก็ต้องบอกล้านล้านไว้ก่อนล่ะครับเพราะว่านับบ่ได้ไทบ้านบ่ได้นับเป็นโตเฮานับกันเป็นกิโลนับกันเป็นกะคุแต่เห็นสั้นเก็บสั้นกอบกันแบบนี้บ่ได้มีให้กินตลอดปีเด้พี่น้องปีนึงเก็บแบบนี้หาแบบนี้ได้แค่ฤดูกาลเดียวก็คือช่วงใบไม้แตกใบอ่อนนี่ล่ะปีนึงหากินได้เทื่อเดียว
อืมว่าแม่นใบไม้เนาะเมื่อกี้เนาะบ่แม่นใบไม้เด้พี่น้องอันนี้คือแมงจีนูนเนี่ยนะบินวือๆมานี่
อันนี้แค่แบบที่มันบินลงผาเนาะ
นี่นี่ แม่นบ่
นับโตที่มันบินออกไปจากผาได้
โอ้ยหุ่นน่ะ ป๊าด ขวดจังได๋กินเบิดนี่เหรอ อืม ป๊าดสมกับ แม่น้อยพ่อแก้วบอกว่ามันหลายอีหลีเนาะ
โอ้ยซ้ำจะไปกินแล้วในข้าวเดียว
นั่น
บ่ได้คุยบ่ได้คุย
บ่ได้คุยบ่ได้คุยเลย
บ่ได้โม้
บ่ได้โม้
ของจริงของแท้
แต่ว่าก็กินได้เฉพาะช่วงนี้นะแม่นพ่อ
แม่นมีมีฤดูเดียว
มีฤดูเดียว เอาหาได้ฤดูเดียว
มียาบ่มี
อ๋อมันปลอดสารน้ำ
ยามันบ่ได้
บอกได้เลยว่าแมงจีนูนอยู่บ้านหนองจานนี่ปลอดสารพิษครับพี่น้องครับ นี่ครับป๊าดเบิ่งแม่กอบเอากอบเอา อูทูอุ้ยอาจารย์ อาจารย์นักดนตรี อูทูอูทูอูทู
ขึ้นขยขึ้นขึ้นห้านอย่างเดียวติ
บูอาจารย์นักดนตรีไหมคือเอาคักเอาแน่ใช่ปะ
มองนี่ไหม ถ้าเป็นนั้นผ่าอันนั้นมันจังสิกรอบได้ไง
ผมพาพี่น้องป้องปายมาพบและสัมผัสการแสดงของคณะไทบ้านหนองจานบันเทิงศิลป์คณะเก่าคณะเดิมถือว่าเป็นคณะสุดยอดวิถีไทบ้านหากินหมานมีอีหยังเริ่มออกตามฤดูกาลให้คิดพ้อไทบ้านนี่เลยมีสุอย่างยามฝนแรกได้กินอึ่งยามฝนตกน้ำน้ำได้กินเห็ดกินหน่อไม้ช่วงนี้นอกจากแง่ไข่มดแดงสุดยอดแนวกินอีสานที่พ่อแก้วแม่อำนวยสิหากินบ่หวาดบ่ไหวแล้วกะสิมีแมงจีนุนที่ออกไต้ไฟสั่นขัวกันมาแล้วสองสามคืนป่านนั่นกะบ่ทันได้เบิดอยู่
เฮาสิมาสั่นแมงจีนูนบัดที่นี่เฮาสิเหลือหลอดไฟไว้หลอดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พ่อกะสิใส่ผ้าแหล่ครับพี่น้องผ้าแหล่ห้องแบบนี้ เวลามันบินมาเฮาก็สิกวดเอากวดเอา
ขนาด
บัดที่นี่เฮาต้องกวดเอาให้ทันครับ เฮาต้องกวดเอาให้ทันเด้อพี่น้องเด้อ
อุปกรณ์การแสดงของไทบ้านหนองจานก็บ่มีอีหยังมากมายมีคุใส่น้ำผ้าแหล่หอบย่างไปกันแบบนี้ว่าแม่นสิพากันไปซ่อนฮวกบ่แม่นเด้ออันนี้ไปสั่นแมงจีนูนบางคนบ่ใส่ผ้าแหล่ก็ใส่เป็นสาดหรือว่าแผ่นผ้าใบก็ได้เบิดครับพี่น้องว่าแต่พ่อแก้วเอาต้นใดดีครับเห็นบอกว่าตอนนี้มันพากันกินใบบักขามพ่อจนหล่อนเหลือแต่ก้านแล้ววะติครับ
ตั้งไปเพื่อน
ไปนี่ก็เปิด
โอเค ฉายาทาซานแห่งผาสามยอด ว่าแม่นบักลิงล้มบักลิงล้ม สั่นแห้งๆเด้อเพื่อนให้มันลงเด้อ เอาปิดไฟที่ไหนมอดเด้อห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เบิ่งมันบินตามไฟแม่เบิ่งโอ้
คือกันกับ
คุณ
เห็นไฟมันบินเขา
มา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 
อืม
เอาถังใส่ถังก็จะออนไลน์
กดบันทึกแน่น่ะ
โอ้ที่เนี่ยบางคนเลยขอดกล้องลืมกดบันทึกเอา เอาแม่ล่ะ
เนี่ยภาพยัง
เออ ซองสั่นเพื่อนสั่นสั่นสั่น สั่นเพื่อนสั่น
ลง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 
โอ้เบิ่งมันบินมานำไฟที่เดียว
เออวัสวา
โอ้มันมิมแตกหัง
ในเมื่อพวกมันบุกมากินยอดใบบักขามที่เฮาปลูกไว้กินมันก็ต้องแลกด้วยชีวิตเอาละบาดนี่คณะไทยบ้านปูผ้าแหล่ลงส่องไฟบักหาลังมันก็ขึ้นถึงต้นบักขามถึงสันถึงยมเบิ่งตีละพี่น้องนี่มันฝูงแมงมฤตยูบินมาหาไฟกันแบบนี้ตาสะออนไลน์เด้มาพี่น้องมาซอยกันเก็บบาทนี่ อูทูอูทูมันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง พอพวกเขาพากันส่องไฟสั่นต้น แมงจีนูนก็บินวื้อวื้อวื้อลงมาหาไฟ สุดยอดภูมิปัญญาไทบ้าน วิธีการนี้ว่าแต่มีแมงจีนูนอยู่ไสได้กินแน่นอน ว่าแล้วก็พากันตั้งฮ้านทำการแสดงโชว์พี่โชว์น้องอีกรอบเบิ่งดูล่ะครับ สิได้ฮู้ว่าแมงจีนูนอยู่นี่หลายปานใด
คุณเรามันลงแล้ว
โอ้
อ๋อตัวนี้
ป๊อดต้นนี้จังเลย
บ่บ่นี่นี่บ่บ่ค่อยหลายปานใด
อื
บ่ค่อยหลาย
ม
เดี๋ยวรถเจ้า
ปานใด
มันมันสะอาดจนจนมันมีใบ
จัง
บ่มีใบเลยตัวนี้
จังคักจังแน่พุ่นน่ะ
กูน่ะ
อูทู เอาเอาเอาแม่เอาเอาเอา
เอาผู้มันกูมูเอาแม่ผมให้กำลังใจเด้อ
ให้สมสามสิบปีบ่ได้หาเนี่ยเอา รู้สึกเหมือนตอนสิบสี่อีกครั้งว่าซั่นแม่ว่าบ่ได้เก็บมาสามสิบปี
หลายคนสงสัยว่าแมงจีนูนพวกนี้มาจากใด มันพากันจำศีลอยู่ในดินตัวพี่น้อง พอต้นไม้แตกใบอ่อนช่วงนี้ละ มันสิขึ้นมาเกาะอยู่นำต้นบักขามแน่ต้นโกแน่ต้นบักม่วงแน่ บ่ได้เกาะแต่ต้นบักขามอย่างเดียว แต่ที่เฮามาไต่อยู่นำต้นบักขามเพราะว่าต้นขามเฮาหลาย
สิกินกันเบิดบ่นี่
มันเก็บง่าย
ผืนใหญ่มัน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 ถูยาก
เอาซ้ำนี่ก็พอนี่
โอ้ตะไคร้
บ่กินได้สามบ้านสี่บ้านพุ่นตัวเนี่ย
มันมีเส้นขาดอยู่หลังรถ
เออว่ะ
ตะไคร้มาปูนะมัน
อืม
แมงจีนูนบ่ได้เกาะกินใบบักขามสุต้นเด้อพี่น้อง ใบบักขามหวานบ่กิน กินแต่ใบบักขามส้ม สังเกตต้นใดมีเกาะอยู่นำใบอ่อนๆนั่นละตั้งฮ้านทำการแสดงได้โลด
จับถึงมันไปประคำ
ผมว่า บ่ต้องกินแล้วละขั่วแมงจีนูนน่ะ กินต้มไก่ดีกว่าวะ
ใช่ใบมะขามอ่อน
ใบบักขามอ่อนนี่เป็นแซ่บอีหลีเด้เนาะ เนาะ โอ้ใส่ต้มไก่กำลังแซ่บเลยเนี่ยแบบนี้
เอาละพี่น้องได้แมงจีนูนหลายแล้ว ซ้ำนี่ก็กินกันได้หลายครอบครัว เอาไปคั่วแบ่งกันกิน ไว้อยากกินมื้อหน้าจังมาสั่นยมเอาไหม
เบิงเบิงตัว แมงจีนูนหรือแมงอีนูนเนาะแต่ว่าบ้านผมเอิ้นแมงจีนูน บางพื้นที่ก็เอิ้นแมงอีนูนพี่น้องเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็คือหากินได้แค่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียว เป็นโอ้ยบินหนีแล้ว
ตัวในด่างเอาไว้มันเข้าด่าง
เวลาเฮาหาเนี่ยพี่น้องเฮาต้องเอาน้ำนี่ใส่คุถังไปแบบนี้พี่น้อง แล้วก็เอาไปสั่นเอาสั่นมันก็หาน้ำไฟอ่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือ ของกินกินได้คือกันเดี๋ยวเฮาสิเอาไปคั่วที่เนี่ย
ก่อนสิคั่วแมงจีนูนเฮาต้องไปแช่น้ำให้มันคายเหงื่อคายขี้ออกก่อน บ่ซั้นมันสิขมมันสิถูกกลิ่นใบไม้ที่มันกินเข้าไป
ไอเนี่ย พูดว่า โอ้ย มันบ่ได้ตายง่ายๆเลยนะ เราต้องต้มน้ำลวกก่อนมาสั่น คือเราต้องเอามาแช่น้ำไว้เพื่อให้มันคาย แนวกินที่มันกินเข้าไปนะพี่น้องคายเหงื่อเขาเอิ้นคายเหงื่อ จากนั้นเราค่อยเอามาคั่วได้เด้พี่น้องเด้อ คายงูเงืออยู่จักคืนนึงพุ่นละเบิ่งน้ำก็สิเป็นสีแบบนี้
สำหรับเมนูบ้านๆมื้อนี้เฮาก็สิได้กินคั่วแมงจีนูน ก้อยไข่มดแดง ลวกข่าอ่อน ตำพริกดิบแสนโสภา
เป็นโลพุ่นตัวน่ะ
ว้ายหลายกว่าโลเนาะสองอืม
หลายกว่าโลแต่ พูดน่ะ เขาปล่อยให้มันคายขี้คายเงียเราพี่น้องจากนั้นเขาก็สิเอามาต้ม
อ่อน
มาลวกก่อน
มามาคนหนึ่ง
มาลวกแล้วก็สิเอาไปคั่ว
มา
นี่ก็คือวิธีการลวกน้ำของแม่ครับ
คนเลยเด้อ
ลวกแบบนี้เลยครับ
อ่ามันสุกแล้วมันเอ้า
โอเคแล้ว ครับอันนี้คือการลวกน้ำแรกเด้อพี่น้องเด้อจากนั้นเขาก็สิเอามาคั่วครับ คั่วใส่หยังแน่ที่ไหนแม่
อันขัวมันแห้งเลยจังเอาใส่ด้วยเกลือล่ะแม่
โอ
แล้วแต่
้
อันรสชาตินี่แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ บางคนก็ใส่หัวตะคงตะไคร้
ผู้ลังคนเพิ่นก็ ใส่ตาคงตาไข่ลงไป
อืมแล้วสูตรเขาในคั่วเกลือซื่อๆ
ใส่ ไอ้ เออ
จอมยุทธสิทำการแสดงเลยทีเดียว
ใส่อันตะไคร้ใบมะกรูด อืมอันนี้ของแม่นี่แม่สิคั่วแห้งแล้วแม่จังสิเอาเกลือห้วย
อื
คันเอาเกลือใส่พร้อมกันนี่มันสิเค็มมันกินบ่ได้
ม ครับไปห้วยที่หลังมันจะได้หูปริมาณ
แม่น
ใส่เท่า
เป็นส้มดีเนาะแม่
มันผสมเด้
บ่สุกดอก
บอกมันมีใบมะขามอยู่นำนะ
อืม พูดอ่ะ น้ำลายแตก อันนี้มันเป็นแมงจีนูนน้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นแมงจีนูนใหญ่ มันก็สิมีหลายขนาดเนาะ อันที่เฮาสั่นมาเนี่ยก็คือแมงจีนูนน้อยครับ
สะอ่อนเนาะแม่เนาะ ต้นเดียวนั่นเนาะ
เงียมันไหลเนาะ
มัน จังว่าแต่มันเฮาสั่นนำต้นไม้เนาะ
อันนี้แม่เสียนอย่างที่เนี่ย
แม่ก็สิ ลวกหน่อข่าตัว
ลวกนอคา
หน่อข่าแม่บ่กรอบเด้มันบ่หอม
มันเข้ากันติ ลวกนอคาแล้วก็ตำแจ่วบ่ติ
แม่นแจ่วพริกดิบ
กินกับอันขัวแมงจีนูน
แม่นมันกินกัน
อืมพี่น้องเบิ่ง
พ่อแม่พากินนะ
อันนี้คือแมงจีนูนที่เฮาได้เด้อพี่น้องเด้อได้เมื่อคืนนี้แล้วบัดทีนี้เฮาก็สิเอามาลวกแล้วเอามาคั่วแบบนี้ อืมกำลังกินแซ่บแม่บอกว่าบ่ต้องให้มันเค็มหลายเพราะว่าเฮาสิตำใส่แจ่วอีกแม่อยู่ ตำใส่แจ่วคือตำใส่แจ่วแบบนี้พี่น้อง อันนี้นอคาแม่สิเอาไปลวกลวกแบบนี้มันสิกินกับแมงจีนูนเป็นเครื่องเคียง
อืมแม่น
ครับ แซ่บอีหลีพี่น้องเบิ่ง เวลากินเนี่ยกินทั้ง
เปลือกมันอ่อนปีกมันอ่อน
ปีกมันแบบนี้เลย กำกินคือพวกแก้วว่า อืมพี่น้อง พี่น้อง หอมหุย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  อันนี้ก็ข่า แม่สิลวกข่าแล้วก็ที่เฮาสิตำแจ่ว ตำแจ่วอันปลาร้าบ้านเฮานี่เจ้
แจ่วพริกดิบซื่อๆนี่ล่ะ
ตำแจ่วปลาแดกพริกดิบบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิกินกับนี่มันเข้ากันหลายเข้ากันแฮง โอ้ เรากินมื้อนี้มาเบิ่ง จั่งใดมอด คือบ่ โอ้ย แซ่บๆ อืม พอละ คนเบิ่งสิอิจฉา บู๊ น่ะกำเอาเลย <laughs> อย่าไปกินเทื่อละโต อิ่ม